ครั้งหนึ่ง หลวงปู่มั่นภูริทัตโต เคยให้โอวาทที่ลึกซึ้งแก่หลวงปู่ล่าเขมปัตโตว่า ติดดีแก้ยากกว่าติดชั่ว หรือเรียกว่ามานะทิฏฐิ คำพูดนี้อาจจะดูฝืนความรู้สึกของหลายๆคน แต่หากมีประสบการณ์มากๆเข้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแวดวงคนเข้าฝึกหัดอบรมตน เราจะต้องได้เห็นตัวอย่างที่ช่วยยืนยันคำพูดของหลวงปู่มั่นว่าเป็นเช่นนั้นจริงๆ โอวาทของหลวงปู่มั่นข้างต้น จึงมีค่าอย่างเหลือล้น เพื่อใช้เป็นสิ่งเตือนจิตเตือนใจ เตือนตัวเองไม่ให้หลงติดความดีที่ตัวเองบำเพ็ญ ไม่หลงว่าตัวเราดีแล้ว เก่งแล้ว บรรดาหมู่คณะไม่มีใครเคร่งเท่าเรา ไม่มีใครก้าวหน้าในการปฏิบัติเท่าเรา พอความหลงดีหรือความติดดีเกิดมากขึ้น ก็จะพาใจให้ลืมเป้าหมายการปฏิบัติว่าแท้จริงแล้ว เราทำไปทั้งหมดนี้เพื่อให้หมดตัวเรา แล้วเรายังจะมีเราที่เก่งกว่าดีกว่าอีกหรือ แล้วเจ้าตัวติดดีนี้ก็จะทำให้เราเป็นชาล้นถ้วย ใครๆเตือนก็ไม่ฟัง สำคัญว่าฉันเข้าวัดมาก่อน ฉันใกล้ชิดครูบาอาจารย์มากกว่า ฉันนั่งสมาธิเดินจงกรมมากกว่า ฉันรู้ข้อธรรมมากกว่า เป็นเรื่องจริงว่าในระยะต้นของการปฏิบัติ เราอาจจะปวารณาตัว ขอให้หมู่คณะแนะนำตักเตือนได้ แต่พอถึงเวลาที่กิเลสขึ้นขี่หัวแล้ว มันทำไม่ได้หรอก ใจมันไม่เปิดรับแล้ว โอ้ย แกเป็นใครเพิ่งจะเข้าวัด จะมีปัญญาอะไรมาเตือนฉัน สอนฉัน ฉันรู้มากกว่า รู้มากกว่าแกตั้งเยอะ ฉันเข้าวัดมากี่ปีแล้ว แกก็เพิ่งจะเข้าวัดมากี่ปีเอง ฉันอยู่ใกล้ชิดครูบาอาจารย์มาตั้งนาน ฉันนี่ศิษย์ก้นกุฏิตัวจริงเลยนะ แนวทางปฏิบัติเพื่อป้องกันไม่ให้เป็นคนติดดี ก็คือให้ยึดหลักที่พระพุทธองค์และหลวงปู่ที่ว่า จึงคอยเตือนตนเองอยู่เสมอ ว่าเราปฏิบัติเพื่อละโลภ โกรธ หลง การจะให้ใครๆมายกย่องว่าเราเก่งเราดี อย่าให้มีในจิตใจ หากมันผุดขึ้นมา ก็ให้มันละเสียด้วยการรู้เท่าทัน การมีการเป็นไม่ใช่เป้าหมายมุ่งละกิเลส โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวมานะที่ชอบเปรียบเทียบกับคนอื่น จับผิดคนอื่น ออกจากจิตใจ บอกตัวเองว่าฉันจะปฏิบัติอย่างคนโง่ ไม่สำคัญตนว่าดีแล้ว รู้แล้ว ตามที่หลวงปู่แนะนำ เช่นนี้แล้ว จึงจะพอมีทางให้ปฏิบัติไปได้ตลอดลอดฝั่ง ผ่านพ้นภาวะติดดี เพราะถ้าติดดีขึ้นมาแล้ว มันแก้ยากกว่าติดชั่วเสียอีก